Minecraft แต่ผมติดอยู่บน1บล็อกยักษ์ และผมก็จะต้องสำรวจเกาะยักษ์ต่างๆ และเก็บไอเทมพิเศษยักษ์ เพื่อช่วยให้ผมไปจัดการมังกรบนเกาะยักษ์นี้ได้ เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้ไปที่เริ่มเกม Minecraft มันเองนะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย ผมก็ติดอยู่บนบล็อกยักษ์นี้นั่นเองครับผม เอาเป็นว่าไหนดูตรงกลางสิ เหมือนจะมีบล็อกให้ขุดนะฮะ เป็นบล็อกดินอย่างนั้นเหรอ ขุดเราจะได้อะไรกันนะ bone meal คุณผู้ชม เก็บมาก่อนละกันฮะ มา ขุดต่อไปครับแต่มันก็ขุดช้าเหมือนกันนะเนี่ย ขอบอกวัดไม้ได้ไหม อยากทำที่ขุดอะไรเงี้ย ดินนี้มันค่อนข้างขุดยากเลย อุ้ย มาแล้วว่ะคุณผู้ชม ต้นไม้แรกฮะ วางไปก่อนละกัน อุ้ย อะไรอ่ะ ยินดีที่ได้เจอนะ บล็อกพวกนี้เนี่ย มันใหญ่มากเลยว่าไหมล่ะ ขุดบล็อกตรงกลางต่อไปนะพวก และนายก็จะได้ไอเทมยักษ์พิเศษ อุ้ยจริงปะเนี่ย โอเคมา ขออนุญาตขุดต่อนะครับผม ไอเทมพิเศษอย่างนั้นเหรอ อุ้ย มี stick ด้วย อันนี้ก็ birch sapling นะครับ วางเอาไว้ครับผม ผมจะลองใช้ดูนะ มันจะโตให้หรือเปล่า โอ้โหไม่โตว่ะ อุ้ย ไอเทมยักษ์เหรอคุณผู้ชม เหมือนจะเป็นแบบว่าเชือกยักษ์นะฮะ ทำอะไรได้วะเนี่ย เก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะ sapling เยอะจัดเลยฮะ ตอนนี้เนี่ย เอาเป็นแบบว่าด้านละต้นไปก่อนละกันเนาะ อุ้ยคุณผู้ชม ต้นไม้โตแล้ว ขออนุญาตขุดเลยฮะ อยากได้มานานแล้วเนี่ย กล่องครับของเรานะฮะ จัดไปครับผม มีอะไรใหม่หรือเปล่า โอ้โห นี่ไง เหมือนจะมีไอเทมยักษ์ด้วยนะครับ ดาบยักษ์เหรอ ที่ขุดยักษ์ อุ้ย อันนี้น่าสนใจ จัดมาเลยละกันฮะ ที่ขุดนี้เนี่ย สามารถขุด3คูณ3ได้นะฮะ แล้วก็ถ้าเราคลิกขวาที่บล็อกตรงกลางเนี่ย มันก็จะขุดเร็วขึ้นวิไหนขอลองหน่อย ตรงนี้เหรอ ฟืบ อุ้ย ขุดเร็วจริงด้วยคุณผู้ชม สุดยอดเลยฮะ อุ้ยได้อะไรเนี่ย บล็อกหินยักษ์นะครับผม วางเพื่อเสกขึ้นมา ไหนลองดูสิ บล็อกหินนะครับ วางไปครับผม อุ้ย มันลอยขึ้นมาว่ะคุณผู้ชม แล้วมันจะไปไหนครับ อุ้ย ลอยไปแล้ว อะไรวะน่ะ ปลิวหายไปเลยครับผม ทำได้ดีมาก ParKilleRz ตอนนี้เนี่ยก็มีเกาะใหม่เพิ่มขึ้นมาแล้วนะ เราไปสำรวจ อุ้ย มีซอมบี้ยักษ์ด้วยเหรอ โอ้โห นี่ไง เป็นเกาะโผล่มาเลยครับ เดี๋ยวตัดไม้ให้หมดก่อนละกัน แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยมีดาบใช่ไหม ดาบไม้ยักษ์นะครับ มี damage ค่อนข้างเยอะเลย อุ้ยแจ๋วเลยคุณผู้ชมอ่ะ ผมจะพก2อย่างนี้เอาไว้นะครับ แล้วก็ทีนี้เนี่ย มันอัปเกรดเป็นหินด้วยเหรอ เห็นไหมคุณผู้ชมตอนแรกเนี่ยมันเป็นดินใช่ปะตอนนี้เป็นหินแล้ว เออว่ะคุณผู้ชม เรามีเชือกยักษ์ด้วยว่ะ มันจะช่วยให้เราข้ามเกาะได้ไหม งั้นเดี๋ยวลองต่อบล็อกดูก่อนละกันนะครับปึ๊บ ขึ้นมาประมาณนี้ละกันก็ผมมา เล็งดีๆนะครับ คลิกขวาดูสิ นี่ไง มันพาเราข้ามเกาะได้จริงด้วย มาแล้วครับผม ตอนแรกเนี่ยผมจะหาบล็อกแบบว่าต่อมาไง คงไม่ต้องแล้วใช่ไหม แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยเห็นว่ามีซอมบี้นะฮะ ใจเย็นนะ โอ้โหนี่ไง มีจริงด้วยครับผม ใจเย็นใจเย็น ค่อยๆคุยกันได้ไหมล่ะ ตบไปดิครับ damage เยอะหรือเปล่า ไหนลองพิสูจน์ดิ ตบไปผู้ชายตบไปที่ขาฮะ เหมือนมันจะเข้าอยู่ สับไปดิ ตายครับผมซอมบี้ยักษ์ก่อนนี่ไงเรียบร้อยข้างในมีอีกหรือเปล่าครับเนี่ยเหมือนจะเป็นเหมืองนะฮะวิแร่เต็มเลยอะเดี๋ยวนะโอเคซอมบี้หมดแล้วเอาเป็นว่าขุดหินกันดีกว่านี่อ๋อแต่เหมือนแบบแร่เหล็กเนี่ยจะไม่ drop นะครับผมงั้นก็อัปเกรดกันดีกว่ามันมีที่ขุดหินยักษ์อยู่ใช่ไหมล่ะนี่ไงจัดมาเลยครับผมแล้วก็ทีนี้ขุดแร่เหล็กกันเราจะอัปเกรดทีเดียวเลยฮะเพราะว่าไหนๆก็ได้แร่เหล็กเนี่ยเราก็มาทำเป็นที่ขุดเหล็กกันเลยดีกว่านะครับแบ่งเผาสัก2เตาเพื่อความรวดเร็วครับผมนี่ใส่ไปเลย มันใช้เท่าเดิมเลยใช่ไหมปึ๊บค้าเหมือนปกติเลยฮะมีอะไรอีกหรือเปล่าอันนี้อะไรอ่ะหมวกเหล็กยักษ์นะครับไหนขอดูดิวิค้าปกติเลยอันนี้ก็มีแบบว่าผงเบสยักษ์ด้วยเหรอไอเอาเป็นเนอร์ยักษ์นะครับโอ้โหอะไรวะเนี่ยเอาเป็นว่าตอนนี้ขอที่ขุดใหม่เลยฮะวางไปครับผมฟืบที่ขุดเหล็กยักษ์นี่แทนที่เลย แล้วก็ทำหมวกด้วยดีกว่าจะได้ป้องกันฮะ หมวกของเราหมวกของเราอยากลองใส่ดูเลยครับผมว่าแบบมันจะเป็นยังไงฮะ3 2 1ใส่ไปเลยโอ้โหคุณผู้ชมมันแปลกๆไหมแบบไซส์มันใหญ่เกินหัวเราอ่ะ แต่ก็เฟี้ยวดีฮะไม่เป็นไรมั้งโอเคตรงนี้เนี่ยเราขุดไปดีกว่านะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะกลับเกาะกันต่อขึ้นมาประมาณนี้ฮะเชือกยักษ์ใช่ไหมโยนไปตรงนี้ กลางเกาะกลางเกาะได้ปะขอไม่ตกนะครับอุ้ยเดี๋ยวนะเกือบตกคุณผู้ชมเสียวเหมือนกันนะเนี่ยเรามาลองที่ขุดใหม่กันดีกว่าฮะมันจะเร็วขึ้นหรือเปล่าโอ้โห อุ้ยมันเร็วขึ้นจริงๆนะเนี่ยแล้วของที่ได้มันก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับเป็นของที่เราเนี่ยจะหาได้จากในเหมืองนั่นเอง จะมีอะไรใหม่ไหมนะ อุ้ยโผล่มาแล้วคุณผู้ชมเหมือนจะเป็นแบบว่าบล็อกดินเหรอฮะไหนลองเก็บมาดูดิบล็อก farmland ยักษ์วิน่าสนใจฮะเจ้าวันนี้ วางใช่ไหมปุ๊บนี้มันก็จะลอยขึ้นมานะครับแล้วก็พุ่งไปแล้วไหนดูซิมันจะกลายเป็นเกาะอะไรกันฮะชื่อซูมดูนิดหน่อยหุ้ยเป็นบ้าน villager เหรอน่าสนใจนะฮะดูดิน่าจะมีแบบว่าอาหารเพียบเลยอะผมคิดว่าตอนนี้ <laughs> เราจะต้องมีแบบว่ากล่องเก็บของซะหน่อยแล้วแหละชื่อขุดไปครับอุ้ยเกาะพังเกาะพังใจเย็นฮะไม่ได้ตั้งใจนะขอกล่องเก็บของหน่อยเอาเป็นกล่องใหญ่เลยแล้วกันมันต้องขุดเยอะอะวางไว้ตรงนี้นะครับผมอะ เก็บของที่ไม่ได้ใช้ไปก่อนและเหล็กที่เหลือเนี่ยผมว่าเผาทิ้งเอาไว้ดีกว่าเนาะเพราะตอนนี้เนี่ยเรามีแค่หมวกด้วยดิอยากจะทำบอกว่าเต็มเซตนะฮะไหนดูซิจะพอหรือยังครับปึ๊บเก็บมาขาชุดเกราะตรงตัวนะครับผมกางเกงแล้วก็รองเท้านั่นเองใส่ไปเลยฮะแล้วก็ทีนี้เนี่ยเล็งไว้ที่แบบว่าหลังคาแล้วกันเนาะไปกันเลยสู่เกาะใหม่ครับผม เกาะหมู่บ้านเหรออุ้ยเดี๋ยวเกือบตกเกือบตกเสียวเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ยอะไรอ่ะ เป็นธนูยักษ์นะครับผมเก็บได้ไหมปุ๊บนี่เก็บมาฮะเราคลิกขวาล่ะชึบอ๋อเป็นการวางธนูนะครับผมทำยังไงมันถึงจะยิงวะเนี่ยคลิกขวาปะอุ้ยง้างแล้วง้างแล้วยิงไปไหนแล้วเนี่ยชึบเหมือนมันจะแบบยิงไปทางที่เรามองเลย สวัสดีครับลุงโอ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะอยู่ๆก็มีแบบว่า pillager ยักษ์โผล่มาครับวิ่งหนีก่อนหนีก่อนอุ้ยอะไรอ่ะเดี๋ยวนะทำไมมันมาไล่กระทืบผมแบบเนี้ยไม่ได้การแล้วฮะได้ item ใหม่ก็ใช้หน่อยแล้วกันช่วยยิงหน่อยธนูยิงหน่อยยิงหน่อย โดนปะโดนปะได้อยู่โอเคผมยิงไปเลยยิงไปเลย ตบด้วยแล้วกันฮะมา อุ้ยแต่สู้คนเดียวแบบว่ามันจะไหวไหมวะเนี่ยหาผู้ช่วยดีกว่าถ้าผมทำอุปกรณ์ให้ลุงวิลเลเจอร์เนี่ยเขาจะมาช่วยผมสู้ปะขอลุงสักคนหนึ่งแล้วกันฮะช่วยผมหน่อยโยนไปอุ้ยนี่ไงถือดาบแล้วลุยกันเลยพวกฟันมันไปฟันมันไป อุ้ยแต่หมวกนี้เนี่ยเวลาเราวิ่งชนใช่ไหมเหมือนมันจะกระเด็นด้วยนะคุณผู้ชมตรงนี้ตกไปแล้วครับผมมาดิธนูยักษ์ธนูยักษ์ง้างไว้นะฮะแล้วก็ยิงกันผู้ชมจะหมดไหมเนี่ยจะหมดไหมเนี่ยตัวใหญ่ไม่พอยังมารวมกันอีกใจร้ายเกินอุ้ยตายแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวฟันมันไปดีครับตายซะโอเคเหลือตัวสุดท้ายปะเนี่ยฟันไปตายครับผมเรียบร้อยโอ้โหได้แครอทเข้าตัวมาเต็มเลยฮะไหนๆแล้วก็ขุดซะหน่อยแล้วกันเนาะนี่อาหารของเราครับผมขอบใจมากเลยลุงที่มาช่วยกันเนี่ยเอาเป็นว่าเดี๋ยวกลับเกาะกันดีกว่าฮะเล็งไว้ที่ต้นไม้จะได้หรือเปล่าวะขอลองก่อนไปที่ต้นไม้ครับผมถึงไหมถึงไหมขอบอกว่าไม่เลยนะฮะชื่อมาแล้วมาแล้วโอเคบล็อกตรงกลางอัปเกรดจริงด้วยครับผมตอนนี้ก็น่าจะเป็นแบบว่าของทำฟาร์มใช่ไหมอุ้ยมีข้าวนี่ไงขอเลยฮะเฮ้ยมีหมาป่าด้วยเหรอเสกไว้ดิ <laughs> โอเคครับผมขุดไปฮะมันก็จะเป็นของประมาณนี้เลยโอ้ยอย่ามาบังกันดิลุงช่วยสู้เสร็จแล้วแบบจะมากวนกันทำไมอ่ะและไอเทมยักษ์อย่างต่อไปเนี่ยคุณผู้ชมว่าคืออะไรฮะโอ้โหยังพูดไม่ทันเสร็จเลยได้มาเป็นแร่เพชรหรือเปล่านะขอดูหน่อยแร่เพชรยักษ์นะฮะไหนต้องลองวางดูแล้ววะวางไปครับปึ๊บนี่ลอยขึ้นมาครับผมแล้วก็พุ่งไปทางนี้เหรอ ไหนดูซิจะมีอะไรเฮ้ยคุณผู้ชมเห็นแถบด้านบนปะมันเขียนว่าแมงมุมยักษ์นะฮะเอาแล้วเดี๋ยวก่อนนะดาบผมกำลังจะพังแล้วอะทำดาบเพิ่มก่อนจืบเดี๋ยวนะครับขอเป็นดาบอุ้ยแต่มันไม่มีดาบแบบว่าอย่างอื่นเลยเหรอ เออว่ะไม่แค่ดาบไม้ยักษ์ฮะก็ได้ก็ได้เซาซีจริงอุ้ยตรงนี้อัปเกรดแล้วขอบล็อกเพชรได้ปะอยากได้บล็อกเพชรอะชืบอุ้ยขุดไม่ติดเลยคุณผู้ชมโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวไปอัปเกรดตรงนู้นก็ได้นะฮะเดี๋ยวนี้ต่อขึ้นมาซะหน่อยละกันเพื่อความชัวร์ครับผมโยนไปตรงนี้เลยพาเราไปหน่อยฮะนี่ข้ามเกาะแบบง่ายๆครับผมทีนี้เนี่ยขอบล็อกเพชรหน่อยนะครับอัปเกรดกันของเหล็กนี่ไม่เอาแล้วเปลี่ยนเลยครับผมอัปเกรดเป็นของเพชรนะฮะแจ่มกว่าเยอะเลยเอาล่ะเรียบร้อยครับผมทีนี้ไหนดูซิ <laughs> ข้างล่างเนี่ยจะมีอะไรรอเราอยู่ฮะเสียงแบบว่าค่อนข้างน่ากลัวเลยนะขออนุญาตลงมาดูนะครับฟืบโอ้โหอะไรวะเนี่ยยายเต็มเลยตัดก่อนแล้วกันโอ้ยเดี๋ยว monster มันเยอะจังเลยอะแมงมุมครับผมแมงมุมโอ้ยอะไรเนี่ย ค่อยๆมาได้ไหมครับค่อยๆมาได้ไหมลุงช่วยกันหน่อยขอขุดตรงนี้ก่อนแล้วกันฮะนี่ทำเป็นหลุมครับผม ลงหลุมไปดิไหนใครมันยิงธนูวะขอไปจัดการตัวนั้นก่อนไอตัวนี้เหรอฮะไอตัวนี้เหรอตบไปอุ้ยดาบพังคุณผู้ชมดีเนี่ยทำสำรองไว้แมงมุมก็เยอะโอ้ยใจเย็นครับใจเย็น creeper ด้วยเหรอโอ้โห อุ้ยเดี๋ยวนะ spawner ขุดเฮ้ยแต่ว่ามีกล่องด้วยอ่ะคืออะไรฮะเป็นแบบว่าท็อตยักษ์นะครับผมอุ้ยน่าสนใจไหนลองถือดูดิชึบ อุ้ยคุณผู้ชมมันเผายายหมดเลยว่ะอุ้ยอันนี้ดีอันนี้ดีเผาให้หมดเลยฮะ แล้วก็ทุบ spawner ทิ้งโอเคครับผมโอ้โหอะไรเนี่ย ได้มันชักจะนัวเกินไปแล้วรู้สึกว่าฝั่งนู้นเนี่ยผมจะเห็นว่ามีใยอยู่นะขอดูหน่อยละกันผมจะต้องถือท็อตไปว่ะท็อตนะครับละลายครับผมนี่ไม่หมดเลยเฮ้ย creeper โอ้โหระเบิดไปแล้วเฮ้ยแต่มันทำลาย spawner ให้เราอะถือว่าโชคดีนะฮะโอ้โหมีด้านล่างอีกมาขอนัวๆเลยเจ้านี้ขออ่านดีๆก่อนดิท็อตนี่เนี่ยสามารถเผาใยได้นะครับแล้วก็ถ้าวางไปเนี่ยมันจะช่วยหยุด monster นะครับไหนลองดูดิวางไปครับผมอุ้ยหยุดจริงด้วยคุณผู้ชมแมงมุมนี่คือหยุดนิ่งเลยอะโอ้ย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 แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะผมว่าเราจะต้องตั้งหลักครับผมโอเคเอาซอมบี้ก่อนแล้วกันซอมบี้เหรอฮะลุมกันเยอะเกินขออนุญาตไล่เคลียร์นะครับผมวางท็อตด้วยวางท็อตด้วยหยุดไปหยุดไป โอเคทีนี้ไล่สับเลยฮะอุ้ยเจอแล้วโอ้โหน่ากลัวเดี๋ยวนะวางไว้ก่อนแมงมุมยักษ์เหรอครับขอตบหน่อยขอตบหน่อยมาดิลุงก็มาช่วยด้วย สุดยอดช่วยกันช่วยกันตบมันเดี๋ยวมันก็ตายเองแหละ อุ้ยคุณผู้ชมเหมือนมันจะตายแล้วหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมัน drop เพชรยักษ์ด้วยโอ้โหขออนุญาตเก็บนะครับแต่ว่า <laughs> ของจะเต็มตัวแล้วอะโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่อยู่แล้วดีกว่าอะไรกันครับเนี่ย monster เยอะเกินไปแล้วพวกไปแล้วพวกวางนี้ก่อนโอเคหนีหนีหนีเอาบอกว่าชัวร์ๆเนี่ยขอต่อขึ้นมาแบบนี้ละกันฮะแล้วก็โยนเชือกไปชืบเข้ามาเข้ามาเข้ามาโอเคหลุดพ้นแล้วครับผมดีเนี่ยมีลุงช่วยขอบคุณมากเลยเอาเป็นว่าตอนนี้ขอขุดแร่หน่อยเอ้ยไม่ดิเก็บของก่อนของเยอะเก็บเข้าไปฮะอันนี้เหมือนจะเป็นแบบว่าโล่เพชรยักษ์นะครับผมกัน damage ได้แล้วก็กัน projectile โอเคโอเคพกไว้เลยแล้วก็ทีนี้ขุดกันต่อดีกว่าฮะอันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนของที่หาได้ในเหมืองร้างเลยอะใช่ปะ minecart อะไรเต็มเลยฮะชื่อโอ้ย <laughs> ลุงก็บังจังเลยอุ้ยอะไรอะเหมือนจะเป็นแบบว่า fortress เหรอได้ขอลองเก็บมาก่อนบล็อกลาวายักษ์นะครับผมโอ้ยไอ้นี่ก็เยอะเกินไหนขอลองวางดูดิวางไปครับฟืบลอยขึ้นมานะครับผมพุ่งไปทางนี้มันจะเป็นยังไงวะเนี่ยบล็อกลาวายักษ์ของเรานะครับโอ้ยมี blaze ด้วยเหรอเอาว่ะขอไปดูใกล้ๆหน่อยแล้วกันฮะไปตรงนี้โอเค let's go พาผมไปหน่อยครับโอ้โห blaze เพียบเลยได้ใจเย็นนะอันนี้เป็นโล่ใช่ไหมถือโล่เอาไว้นะครับแน่จริงก็มาเดี๋ยววะไอ้พวก blaze แล้วอยู่กันเยอะด้วยนะประเด็นเลยผมพอจะกันได้หรือเปล่านะฮะเอาตัวไหนก่อนดีอะโอ้โหจ้องกันอย่างนี้ใจเย็นครับวิเหมือนจะกันได้นะครับผมปึ๊บสะท้อนได้สะท้อนได้โอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตัวนี้มีกล่องโอเคครับผมขอหลบก่อนกล่องอะไรอะไหนดูดิชึบ Ender Pearl ยักษ์นะฮะโอเคเก็บมาก่อนเลยไอ้พวก blaze ใช่ไหมขอใช้โล่กันหน่อยแน่จริงก็ยิงเข้ามาดิครับกันได้ปะวะหลายทิศเกินชึบอ่ะกันอุ้ยได้อยู่ได้อยู่ดูดิ วิคุณผู้ชมมันระเบิดใส่ได้ด้วยเหรอตายไปตัวหนึ่งแล้วครับผมวิแจ่มเหมือนกันนะเนี่ยมาดิมาดิตัวนี้ก็ตายซะหรือการระเบิดดีวะ โอเคครับผมระเบิดไปโอ้ยเจ็บเจ็บโดนสะท้อนไปซะ อึ๊บโอเคตายไปอีกหนึ่งครับผมตัวสุดท้ายก็มาดิก็มาดิเรียบร้อยเหมือนจะได้แท่งเบสยักษ์มาคุณผู้ชมครับได้หรือเปล่านะครับใส่ไว้ตรงนี้นี่ไงผงเบสยักษ์นะครับแล้วถ้าผมคราฟแบบนี้ล่ะนี่ไง Eye of Ender ยักษ์ครับผมคราฟมาเลยเอาล่ะทีนี้เนี่ยเรากลับกันดีกว่าฮะเล็งไว้ตรงนี้โอเคขอให้ถึงก่อนนะครับกลับมาตรงกลางอย่างปลอดภัยโอเคอันนี้ก็เป็นลาวาไปแล้วนะครับผมวินี่คือแบบว่าไอ้นี่นี่หว่าไอเทมใน Nether นะฮะเอาเป็นว่าเจ้าวันนี้ขุดไปขุดไปจะมีอะไรอีกฮะจัดมาให้หมด อุ้ยอะไรอ่ะได้พลูมานะครับผมพลูยักษ์จะทำอะไรได้วะเนี่ยไหนดูดิคลิกขวาเพื่อบินได้จริงวะเนี่ยไหนลองดูดิเจ้าวันนี้คลิกขวาครับโอ้โหคุณผู้ชมเราพุ่งไปแล้วอะไรวะเนี่ยคือไม่ต้องมีปีกนะครับแต่ว่าบินได้ครับผมเฮ้ยไล่ลุงมันแบบว่ากระเด็นอะไรอยู่บนอากาศวะน่ะโอเคแจ๋วเลยสุดยอดนะฮะตอนนี้บินได้แล้วหรือว่าผมต้องบินไปที่ไหนหรือเปล่าเนี่ยขุดไปก่อนแล้วกันฮะชืบต่อจาก Nether จะเป็นอะไรกันนะ นี่ไงชั้นหนังสืออย่างนั้นเหรออุ้ยเดี๋ยวนะหรือเราจะได้ enchant อะไรอย่างงี้เปล่าชั้นหนังสือชั้นหนังสือนี่ไงฮะเจ้าวันนี้ก็วางไปเลยลอยขึ้นไปแล้วไปทางนี้นะครับผมมาเดี๋ยวเราจะลองบินไปดูฮะแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยกินให้มันเต็มอิ่มก่อนอุ้ย skeleton ยักษ์อย่างนั้นเหรอ โอ้โหอันตรายแล้วนี่ไงมันดักรออยู่ตรงนี้เลยฮะอุ้ยยิงมาด้วยโอ้โหไม่ได้การก็ผมเจ้าวันนี้ขึ้นมาด้านบนก่อนแล้วกัน <laughs> ตั้งตัวตั้งตัวโอเคฮะเราจะมาอยู่ตรงนี้ก่อนแล้วก็ขุดกันถ้าเข้าทางเมื่อกี้เนี่ยน่าจะแย่ว่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมเริ่มได้ยินเสียงแล้วว่ะโอ้โหนี่ไงอยู่ตรงนี้เลยครับอุ้ยเอาเลยเหรอมาแน่จริงก็มาดิครับขออนุญาตสับครับผมเฮ้ยเชอฟันไปดิโดนสับไปฮะโอ้ยเดี๋ยวแย่แล้วแย่แล้วให้ธนูช่วยด้วยนี่ธนูยิงไปครับยิงไปจัดไปครับผมยิงไปให้หมดเลยโดนปะโดนปะก็โดนอยู่แต่ว่าไม่ตายนะฮะโอ้ยอะไรวะเนี่ยแล้วในกล่องอ่ะอุ้ยมี item อยู่หยิบมาก่อนเลยฮะ item เสริมพลังธนูยักษ์เจ้านี่คลิกขวาไปเลยแล้วกันครับอ๋อนี่ไงอัปเกรดแล้วเหมือนว่าธนูของเราเนี่ยมันจะกลายเป็นธนูระเบิดแล้วนะครับโอเคงั้นลอง test เลย วางไว้ตรงนี้นะครับนี่เล็งแล้วก็ยิงไปดิระเบิดหรือเปล่าอุ้ยระเบิดแล้วแต่ว่ามันระเบิดไปไหนวะน่ะเอาใหม่ดิเอาใหม่ดิยิงไปครับยิงไปครับโดนหรือเปล่า อุ้ยมันยิงลงไปข้างล่างอ่ะอ๋อหรือว่ามันจะมีตัวที่อยู่ด้านล่างด้วยโหนี่ไงคุณผู้ชมข้างล่างพังแล้วจริงด้วยฮะไหนดูดิตัวข้างล่างอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อนี่ไงมันต้องฆ่าตัวนี้ก่อนหรือเปล่านะธนูครับผมธนูระเบิดยิงมันไปเออนี่ไงตายหมดครับผมมันต้องแบบนี้ดิ ยิงอีกยิงอีก แล้วก็ไปเคลียร์ตัวด้านบนกันดีกว่านะฮะง้างขึ้นไปครับผมอยู่ไหนนี่ไง ไอตัวข้างล่างมันตายแล้ว เองก็โดนไปปึ๊บเหลงก็ผมยิงตายแล้วคุณผู้ชมเรียบร้อยฮะธนูระเบิดโคตรแจ่มแล้วทีนี้ผมต้องไปไหนต่อเนี่ยขอบินดูอีกรอบก่อนอุ้ยอันนี้คือห้องอะไรอ่ะห้องลับหรือเปล่านะเหมือนจะอยู่ฝั่งนี้ครับเดี๋ยวนะกลับเข้าไปก่อนชื่อโอเค อยู่มุมนี้เหรออ๋อนี่ไงผมสามารถยิงได้ปะยิงเพื่อเปิดทางนะครับยิงไปตรงนี้ ระเบิดไปนี่ไง เปิดทางแล้วครับผมสวัสดีครับข้างล่างนี้มีอะไรอ่ะโอ้เหมือนจะเป็น stronghold คุณผู้ชมชื่อห้องอย่างเท่เลยและตรงนี้เนี่ยเหมือนจะมีช่องช่องหนึ่งอยู่นะครับคุณผู้ชมว่าใช่ไหมผมว่าน่าจะใช่ว่ะน่าจะพอดีกับไอ้นี่หรือเปล่านะ Eye of Ender ยักษ์นะครับใส่เข้าไปอุ้ยนี่ไงเปิดประตูแล้วครับผมโอเคโอเคเตรียมตัวกันตัวพร้อมใจพร้อมโดดไปเลยโผล่ไหนอะแถบมังกรอ๋อนี่ไงเกาะมันอยู่นี่เหรอโอเคผมเจ้านี้ เดี๋ยวบินไปก่อนแล้วกันชื่อบินมาอยู่ที่เกาะนะฮะ มันเป็นเกาะดีเอ็นนั่นเองวางธนูไปครับผมมันจะยิงบอกว่าไอ้นี่โดนหรือเปล่าอ่ะ ไอ้พวกบอกว่าเอ็นคิเต้าอ่ะอุ้ยระเบิดไปแล้วธนูบอกว่าเล็งอัตโนมัตินะครับโคตรดียิงต่อยิงต่อเพราะว่ามันยังพังไม่หมด ยิงตรงนี้ไปนะครับปึ๊บเหลืออีกเหลืออีกชืบระเบิดไปขาดอีก2อันครับผมตรงนี้แล้วก็เอ้ยทำไมไปยิงที่เดียวกันอ่ะอันสุดท้ายหรือเปล่าคะเนี่ย บึ้มไปโอเค ผมเตรียมไว้เท่าไหร่ดีกับมังกรเนี่ย สักประมาณ5แล้วกันโอเคคลิกขวาไปเลยครับ ยิงไปที่มังกรเร็วผู้ชม ระเบิดไปดิครับตายเบ้าตายเบ้าวิ่งไม่ตายคุณผู้ชมมันไปไหนอ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะบินไปไหนครับเนี่ย วิ่งไม่ได้การแล้วเอ็งจะหนีเหรอต้องยิงครับต้องยิงเฮ้ยผู้ชมมันบินหายไปไหนวะเดี๋ยวนะ ฮัลโหล โอ้ย หายจริงเฮ้ยหายไปไหนวะคุณผู้ชมมังกรมันจากผมไปแล้วครับดูดิแถบหายไปแล้วเอาเป็นว่าผมจัดการมันได้แล้วกันเนาะเพราะว่ามันบินหายไปแล้วอ่ะเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็ถ้าใครเนี่ยชอบไอเทมยักษ์อันไหนมากที่สุดนะครับผมสามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยผมชอบไอ้นี่สุดฮะนี่ธนูครับผมธนูบอกว่า auto lock อ่ะโคตรดีนะฮะแล้วก็พูดด้วยบินได้โคตรมันเลยครับผมมาดูนะฟืบเนี่ยบินได้แบบว่าหนุกจะจัดนะครับผมชื่อเนี่ย จะบินเร็วเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ลงมาที่เกาะนี้แล้วกันเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ